หน่อย สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้รื้อหลังคาตั้งเสาแล้วครับ เป็นที่การเรียบร้อย แน่นอน ช่วงหนึ่งแล้ว
บ้านบ้านชั้นเดียว นะพี่น้องทำเฮ็ดให้เป็นสองชั้น หลังคาเฮาทนบ่ทันรื้อครับ ย่านฝนตกเฮาต้องเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังไว้ก่อนนี่ครับตั้งเสาแล้วหาลายหาหยังตั้งเสา แม่นบ่นะครับ ผลงานที่ผมเฮ็ด บ่ว่าบันบันได สันดกสันลอยครับ จัดให้เบิดครับ ว่าแต่ว่าแต่นายจ้างจ้างมาเฮ็ดให้เบิดครับ ได้ทุกรูปแบบครับ นี่เบิ่งครับชั้นเดียวเฮ็ดเป็นสองชั้นเลย ครับโรงงาน ทำคอมแอร์
คอมแอร์เซอร์
แอร์ยูเซอร์ โลตัสบิ๊กซีส่งทั่วประเทศครับ เดี๋ยวก็มารับเบิ่งครับพี่น้อง หลังคายังบ่รื้อเลย แต่ต้องขึ้นหลังคาก่อนครับ ขึ้นหลังคาขึ้นหยังก่อน
ราคาย่อมเยา
ครับ หลังคาก่อน ไปมารื้อที่หลังครับ ตอนนี้กำลังไล่ว่างไล่เสาอยู่ครับ
โรยตั้งมือ โรยอันตั้ง
ครับ
ยัง
กำลังหาลายว่างเสาอยู่ครับ แดดร้อนหลายครับมัน แดดร้อนเลย ครับตั้งเสาแล้ว เป็นโมเดิร์นครับทรงโมเดิร์น สไตล์โมเดิร์นอเมซอนครับ พี่น้องมาคอยเบิ่งตอนตอนแล้วครับ ตอนที่เฮ็ดเสร็จครับ ตอนที่ งามหรือบ่งามพี่น้องคอยเบิ่งครับ ตัวนี้ก็ โครงเก่าที่ผมเฮ็ดมาก่อน ก่อนนั้นครับแม่นเบิด โรงงานว่าหลังนู่นหลังนู่นก็แม่นครับ เป็นบางเป็นบ้านพักสไตล์ ตากอากาศครับ ร้านนู่นก็ร้านนั้นก็เฮ็ดครับ เก็บไปนี่ ครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดครับขึ้นแล้วล่ะ เออขอเสียงหน่อย
ครับ โอเคครับสุดยอดครับ
ครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ในช่อง YouTube เขยอำนาจ เฮ็ดทุกอย่างครับ
สากกระเบือยันคก
ทุกอย่างครับ
ยกตัวอย่างสากกระเบือยันคก นั่นสากกระเบือยันเลือดลบ
นี่ครับ อ๋อจบจิบการถ่ายทำเพียงแค่นี้แล้วครับเออ
ราคาย่อมเยา
ครับราคาเป็นกันเองครับ
ครับสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะครับเด้อ สุดยอดครับติดต่อได้เบอร์เทอร์นี่นะครับใน YouTube นี่ละ บ๊ายบายครับ
ครับ แล้วปักเบอร์โทรไว้ให้ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องฟังไปทุกคน